สวยสับปังมาแวบๆแค่ 5 วิกับคลิปวิดีโอสั้นของคนสวย พิ้งค์พลอยปภาวดีความเดินอวดหุ่นแซ่บสับผ่านอินสตาแกรมส่วนตัว สวยๆสับๆมีหมุนซ้ายหมุนขวาประหนึ่งว่าเหมือนอยู่บนรันเวย์กันเลยทีเดียวล่ะค่ะทำเอาแฟนๆค่ะแห่กดไลค์ส่งใจกันรัวๆงานนี้มีแห่ชื่นชมความหุ่นสวยเป๊ะปังของพิ้งค์พลอยกันรัวๆเลยล่ะค่ะและสตอรี่ก็มีภาพคลิปสั้น เดินแบบสับๆเช่นกันรวมถึงสตอรี่ล่าสุดค่ะกับการของฝากจากเกาหลีมาฝากคนในกองถ่ายละคร การแต่งตัวลุคนี้น่าจะอยู่กองแผนลวงบ่วงมารยาหรือเปล่านะน่ารักเกินปุยมุ้ยแค่ได้เห็นคนสวยก็ทำเอายิ้มออกแล้วล่ะค่ะพิ้งค์พลอยปภาวดี
ก็คือเราได้แท่งไฟไปโบก เอ้ย from ไหน from ไหน
ค่ะ from Korea นะคะ Made in Korea
โอ้ย
แต่ดึงราคาออกแล้ว
<laughs> โอเค ขอบคุณ